สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BTC นะครับ ก็เมื่อวานนี้เนี่ยตัวของ BTC นั้นได้มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับที่บริเวณ 37,500 ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยว่าแนวรับสำคัญนั้นอยู่ที่บริเวณ 36,000 37,000 เมื่อวานนี้ก็ได้มีการลากไส้เทียนเพื่อมาทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มของ BTC จะไปทิศทางไหนใช่ไหมครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะเป็นการไซด์เวย์กรอบข้างหรือลงมาปรับฐานกันได้อีกนะครับเพราะอะไร เพราะว่าถ้าสังเกตได้จากตัวของ MACD นั้นแรงซื้อค่อนข้างน้อย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แรงซื้อเยอะเนี่ยอาจจะทำให้ตัวของ BTC นั้นมีโอกาส rebound ดีกลับได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แบบนิ่งๆแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้ราคาเนี่ย มีการปรับฐานลงมาได้นะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งเลยที่สำคัญ ถ้าสังเกตจากตัวของ RSI นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ตัวของ RSI นั้นเริ่มที่จะชันลงหมายความว่าแรงซื้อเนี่ยกำลังลดลงนะครับ เกิดเป็นแรงขายเพิ่มขึ้นมา และยังมีพื้นที่ให้ลงอีกค่อนข้างเยอะ หมายความว่าราคาของ BTC นั้นอาจจะมีการลงมาปรับฐานกันอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งเลยที่สำคัญนั่นก็คือ ถ้าสังเกตจากตัว ADX นะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าแรงซื้อเนี่ยอาจจะน้อย แล้วก็แรงขายเนี่ยก็อาจจะน้อยเหมือนกันนะครับ อาจจะแบบเท่ากันเลย ทำให้ราคาของ BTC ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นการไซด์เวย์กรอบข้างหรือไม่ขยับไปไหนเลยได้นะครับสำหรับตอนนี้ ก็รูปแบบการขึ้นและการลงของ BTC นะครับ ก็จะมี 2 รูปแบบด้วยกันนั่นก็คือ รูปแบบแรกขึ้นไป 42,000 แล้วก็ลงมาที่ 37,000 อีกรอบนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คราวนี้ก็ขึ้นไปแถวแถวบริเวณ 48,000 ถึง 50,000 เลย นี่คือรูปแบบแรกของเหรียญ BTC นะครับ และรูปแบบที่ 2 นั่นก็คือขึ้นไปที่ 42,000 นะครับและลงมาจนสุดเลยถึงบริเวณที่ 36,000 กว่าๆแล้วถึงดีดกลับขึ้นไป สำหรับรูปแบบที่ 2 ก็ลงมาถึงอาจจะลึกจนถึง 36,000 ที่บริเวณนี้นะครับ แต่ถ้ารูปแบบแรกเนี่ยจะประมาณ 38,000 37,000 แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปนะครับสำหรับเหรียญ BTC ณ ตอนนี้ สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BNB นะครับ ก็ยังต้องบอกก่อนเลยว่ายังเป็นการวิ่งไซด์เวย์กรอบข้างอยู่นะครับโดยที่แนวรับแนวต้านที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 264 จนถึง 342 ซึ่งเหรียญ BNB นั้นอาจจะจำเป็นที่จะต้องรอข่าวดีอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวราคาของมันเนี่ยสามารถ break out ที่บริเวณ 342 นี้ได้ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยทิศทางของมันเป็นยังไง ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นการสะสมปริมาณการซื้อก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าปริมาณการซื้อยังไม่พอนะครับเหรียญก็จะเกิดการวิ่งแบบไซด์เวย์กรอบข้างแบบนี้ได้ หรืออาจจะนิ่งๆอยู่นะครับสำหรับเหรียญ BNB สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ETH นะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยผมได้ให้ไว้ 2 รูปแบบนั่นก็คือ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 2,850 ใช่ไหมครับ แล้วค่อยมีการปรับฐานลงมา กับรูปแบบที่ 2 นั่นก็คือ เมื่อขึ้นไปทดสอบของเมื่อวานแล้วที่บริเวณ 2,700 เนี่ย ก็อาจจะมีการปรับฐานย่อลงมานะครับ โดยเมื่อวานนี้ก็ได้มีการทำในรูปแบบแรกนั่นก็คือขึ้นไปจนถึงบริเวณ 2,850 ถ้าถามว่าทิศทางของตัว ETH นั้นจะไปไหนต่อใช่ไหมครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าปริมาณการซื้อเนี่ยยังค่อนข้างเยอะพอสมควร มีโอกาสที่จะสามารถดีดต่อขึ้นไปได้นะครับ บวกกับปัจจัยที่สำคัญนั่นก็คือเส้นเทรน ADX ตอนนี้เนี่ยเทรนในการซื้อเนี่ยหยุดไม่อยู่จริงๆสำหรับเหรียญนี้ แต่ว่าถ้าสังเกตตัวของ RSI นะครับ ตัวของ RSI เนี่ยจะค่อนข้างขัดแย้งนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแรงในการซื้อเริ่มที่จะลดลงแล้วนะครับ หรืออาจจะนิ่งอยู่สักพักหนึ่งแล้ว ก็อาจจะทำให้คนเริ่มที่จะทยอยทำกำไร บางส่วนบ้างแล้ว และอาจถ้าจะขึ้นต่อไปได้นะครับ ผมจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกันนะครับสำหรับเหรียญ ETH เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแรงซื้อเยอะจริงๆ และผมคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องลงมาปรับฐานกันได้แล้วนะครับ โดยรูปแบบแรกนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าตัวของ RSI นั้นยังสามารถที่จะพุ่งต่อได้นะครับ ราคาที่มันจะสามารถพุ่งขึ้นไปถึงเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 3,000 จนถึง 3,200 ที่บริเวณนี้เลยนะครับ กรอบบริเวณนี้เลย และลงมาปรับฐานกันสักเล็กน้อยนะครับ ที่บริเวณ 2,600 กว่าๆแล้วค่อยมีการดีดกลับขึ้นไปใหม่นะครับ จนถึงบริเวณ 4,000 นี่คือรูปแบบแรกนะครับ อาจจะไปไม่ถึง 4,000 ก็ได้ อันนี้ก่อน และรูปแบบที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ เมื่อมันขึ้นไปจนถึงบริเวณที่ 2,830 แล้วนะครับ ก็คือแนวต้านเก่า มันอาจจะต้องมีการลงมาปรับฐานกันสักเล็กน้อยนะครับ จนถึงบริเวณที่ 2,400 แล้วค่อยมีการดีดกลับขึ้นไปใหม่นะครับ โดยรูปแบบเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าถามว่าจะขึ้นไปต่อได้ไหม ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้นะครับ เพราะว่าแรงในการซื้อเนี่ย ยังค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าถามว่าจะลงต่อได้ไหม จะมีโอกาสที่จะลงไหมสำหรับเหรียญ ETH ก็มีโอกาสที่จะลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าสังเกตจาก RSI เนี่ยมันเริ่มที่จะชันลงแล้วนะครับ หมายความว่าแรงซื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะลดลงแล้ว อาจจะต้องมีการลงมาปรับฐานกันสักเล็กน้อยก่อนที่จะขึ้นไปได้ สำหรับใครก็ตามนะครับที่ต้องการลงทุนในเหรียญ ETH เนี่ยก็ลองสังเกตกันดูดีๆนะครับว่ารูปแบบของกราฟนั้นจะไปในทิศทางไหน สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ADA นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ายังวิ่งแบบไซด์เวย์กรอบข้างอยู่นะครับสำหรับเหรียญ ADA ซึ่งทำทรงเหมือนกับเหรียญ BNB เลยนะตอนนี้ โดยที่ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เหรียญ ADA นั้นสามารถที่จะ break out ตรงจุดบริเวณ 1.46 นี้ได้นะครับ ต้องมาจากข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดการ break out ผ่านไปได้นะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีแรงซื้อเข้ามาในเหรียญ ADA เนี่ยค่อยๆทยอยเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อาจจะดีกว่าเหรียญ BNB สักนิดนึง เพราะว่าเราเนี่ยได้เห็นเส้นเทรน ADX นั้นกำลังเตรียมตัวอยู่ และมีโอกาสที่จะชันขึ้นได้นะครับ แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยถ้าปริมาณการซื้อเนี่ยยังไม่สามารถตัดเหนือเส้นเทรน ADX ได้นะครับ จะเห็นว่า DI Plus เนี่ยชันลงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ DI Plus เนี่ยชันขึ้นเหนือเส้น ADX เนี่ย มีโอกาสที่ราคาของเหรียญ ADA นั้นจะพุ่งขึ้นสูงได้ แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยยังต้องรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าแรงในการซื้อเนี่ยยังไม่มากพอ สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข่าวสารข้อมูลดีๆเนี่ยก็สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทาง YouTube คริปโต สเตชั่น และอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือแฟนเพจ Facebook คริปโต สเตชั่น ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และสำหรับใครก็ตามที่มีคอนเทนต์ดีๆ หรืออยากรู้อะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ